สำหรับคมRecapวันนี้นะครับยังอยู่กันที่วงการบันเทิงครับหลายคนเนี่ยจับตามองพระเอกไบร์ทนรภัทรนั่นเองฮะที่ล่าสุดหลายคนมองว่าเอ๊ะไปเที่ยวทริปญี่ปุ่นนั้นไปกับหวานใจคนใหม่หรือเปล่าครับในขณะที่หลายคนนะฮะเข้าไปโยงกันว่าโพสต์ของแฟนเก่านั้นนะฮะมีการโยงถึงหนุ่มไบร์ทหรือเปล่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไรติดตามกับคมRecapดีกว่าฮะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับอย่างที่หลายคนทราบกันดีครับว่าหนุ่มไบร์ทนรภัทรนั้นนะฮะได้ออกมาประกาศกับว่าตนเองกับอดีตแฟนสาวอย่างมิ้นท์นะฮะซึ่งเป็นแฟนสาวนอกวงการนั้นได้เลิกรากันไปเรียบร้อยแล้วนะซึ่งจบกันได้ด้วยดีครับซึ่งล่าสุดเนี่ยหนุ่มไบร์ทนั้นไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นฮะและก็ได้โพสต์ภาพรวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆออกมาให้ชาวเน็ตนั้นได้กดไลค์กดแชร์กันแต่ด้านนะฮะก็มีคนตาดีนี่แหละครับผมเข้าไปเห็นแล้วก็เข้าไปจับผิดจับสังเกตครับว่าเอ๊ะหนุ่มไบร์ทไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้เนี่ยไปกับใครหรือเปล่าเพราะว่าเสียงในคลิปวิดีโอนั้นนะฮะมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งหลุดออกมาด้วยครับทำให้หลายคนนะฮะจับโยงไปที่นางงามคนหนึ่งครับผมซึ่งเป็นนางงามจากเวทีมิสแกรนด์ครับชื่อว่าสาวโบกี้ปี 2022 นั่นเองครับที่เธอนั้นนะฮะก็โพสต์ภาพและก็รูปต่างๆเนี่ยคล้ายคลึงกับหนุ่มไบร์ทเลยครับจนทำให้หลายคนนะฮะมองว่าหนุ่มไบร์ทนั้นนะครับเป็นพระเอก move on ไวนั่นเอง ในขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับหลายคนเนี่ยจับจ้องไปที่ผ่านทางอินสตาแกรมของอดีตแฟนสาวอย่างคุณมิ้นครับซึ่งคุณมิ้นนั้นนะฮะได้ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวเรื่องของความซื่อสัตย์นั่นเองครับซึ่งงานนี้เนี่ยก็โยงไปที่หนุ่มไบร์ทครับแต่ทว่าเรื่องราวต่างๆนั้นน่าจะเคลียร์ชัดนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะฮะที่จบลงได้ด้วยดีครับเพราะล่าสุดเนี่ยหนุ่มไบร์ทนั้นนะครับก็ได้รีสตอรี่อินสตาแกรมของสาวมิ้นนะฮะที่แท็กเข้ามาพร้อมพูดเล่นกันอย่างน่ารักเลยทีเดียวครับทำให้หลายคนมองครับว่าคู่นี้จบกันได้ด้วยดีไม่มีดราม่าอะไรครับ ส่วนเรื่องพระเอก move on ไวนะฮะถ้าเกิดว่าหนุ่มไบรท์นั้นจะมีหวานใจคนใหม่ก็ถือว่าไม่แปลกครับเพราะตอนนี้นั้นหนุ่มคนนี้โสดสนิทเลยทีเดียวครับเรื่องราวของพระเอกหนุ่มคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับก็ต้องติดตามกันต่อนะฮะเรื่องไม่คมพี่ฟิล์มไม่พูดครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ